อฝีมือเหรอ
เลยเอาเข้าเอาแมปเหี้ยแมปคู่แข่งเหรอ แบบเหี้ยเลย
แข่ง
คู่แข่ง
อ้าวเจอแล้ว นี่มาเข้าตรงนี้ไอ้เหลืองเหลืองกูม่วง
เออมาเอา กูเอาเหี้ยนี่เลย
เฮ้ย
น่าเล่นดี
อ้าวแม่
อ้าวทำไมเอาเหี้ยนี่ให้กู
ไหนดูดิ
เฮ้ยมึงเล่นไงวะเนี่ยอ๋อนี่เลงนี่ยิงไอ้เหี้ย Free Fire ไอ้สัตว์มา
เอาเยี่ยตกบ่อ
เอ้าแพ้กู
ไม่ไม่ไม่มันมันไม่มันไม่ตายทันทีว่ะ ใจด้วยนะ หนึ่ง
เอาเลยวะ
เออ
เอาแล้ว
<laughs> ไม่ไม่ตะโกนใหญ่เลย
แล้วแม่ง เฮ้ยมึงโง่เนี่ย
เฮ้
เฮ้ยเหี้ยเฮ้ยเหี้ย
กูจ่อยิงเลย
เฮ้ยเหี้ยแม่งกูยิงมังกรไอ้สัตว์ แม่งไม่ใช่มึงนี่หว่าไอ้เหี้ย เฮ้ยมึงอยู่ไหนวะ
กูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอพวกฟิกแล้ว
เอาคุยอะไรคุยอะไรคุยอะไร
โอ้ยโอ้ยตกบ่อตกบ่อ
เอาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูไอ้ไอ้กูเอาเอา
เอ้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้ร้อนเลย
เอาเอ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย เอาไม่อยู่ไหนเนี่ย
พี่ยาวอยู่ไหนเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย
เฮ้ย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  มึงโดนกูแล้ว
เอ้ยเป็นไปไม่ได้
เอ้ยกูกูกูมาแล้ว
พี่จ่ายไม่ใช่โทรศัพท์
กูเริ่มกูเริ่มเอาจริงแล้วนะ
เอ้ย เอาได้เลยวะ
ไอ้กูกูกูมาแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ตายแล้วเสียชื่อหมดพี่
เอาไม่โดนกูแล้ว
แล้วหนึ่งวันหนึ่ง เอ้ยไม่ได้การไม่ได้การแบบนี้
โดนกูงัดโดนกูงัด
เฮ้ยมึงซ่อนอยู่ไหนวะ
อ้า
เจอแล้วเจอแล้ว
วไอ้เหี้ย
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนแม็ก
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้ร้อนไอ้เหี้ย แม่ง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 
ไม่เท่าไหร่หรอกเว้ย
เดี๋ยวกูเอาจริงละมึงร้อน
นี่ต่อยแม่งต่อยเลยต่อยเลย
เฮ้ยเหี้ยอะไรอ่ะเฮ้ยกูร้อนกูร้อนเนี่ย โอ้ยพ่อตายโอ้ยเหี้ย
โอ้ยพี่ชาย
มึงอยู่ไหนวะ เฮ้ยมึงอยู่ไหนวะ
ไอ้พี่ชายเป็นโคตรไก่เลยเฮ้ย
เออพูดเยอะเฮ้ยไอ้ควายไอ้ควายโดนกูแน่
เอ้ยเอ้ย
โดนกูแน่โดนกูแน่โดนกูแน่
ไอ้หลบอ่ะไม่โดนสักนัดเลยว่ะโหโคตรโคตรว่าวอ่ะ
กูยิงขู่กูยิงขู่
ไอ้ไอ้ลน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  ลอยมาแล้วกูลอยมาแล้วมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
เอ้ย
ไอ้ยนี่ว่า
เฮ้ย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 
เหี้ยไม่เพิ่งหอนเลยพี่
ไม่โดนกูแล้วอ่ะ
หอนเลยเอ้ยไอ้เจอนะเจอแล้ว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 นะ อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยมันมันมัน
เอ้ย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 
เฮ้ยมันมัน
เอากูตาย
เอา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 กูมาแล้วกูมาแล้ว
จบแล้วเหรอ อ๋อยัง
เอายังไม่จบอ่ะ
รอบสุดท้ายไอ้ปิ๊ก ไอ้เงียบเลยเหรอ ไอ้เงียบเลยเหรอ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไอ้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  แม่ง
เอ้ยกูจะแพ้ไม่ได้เลยกูได้ได้คอมแล้วเนี่ย
เฮ้ยโดนกูละโดนกูละ
ไอ้ยกูจะแพ้ไม่ได้เดี๋ยว
เฮ้ยมึงมาแล้ว เฮ้ย
อะไรอะไรอะไร
โอ้ย
เฮ้ย
กูเจ็บเฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยไม่เท่าไหร่ว่ะปุ๊กปิ๊กโอ้โห
โอ้ยแม่งเว้ย
โอ้โห
โอ้ย
โอ้โหปุ๊กปิ๊ก
ไอ้เหี้ยโปโปมึงโปไอ้โป มึงมองเห็นกูได้ไงก่อนโปไอ้เหี้ยโป
มึงกาก
โป เหี้ย
แบตเวลาอีกแบบเวลาน้องอีกแบบเวลาน้อง
มาดิให้กูกดอะไรจับคู่ใหม่หรือออก
รีแมทกดกดกด rematch กด rematch
เออไอ้เหี้ยแปลไทย
โอ้ยน้องน้องยังไก่เลย
พูดเยอะ
น้องไม่เท่าไหร่เลยว่ะ
พูดพูดเยอะกูเล่นอะไรแบบ
สไลด์ไงวะ เฮ้ย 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 เฮ้ยทำไมยิงไม่โดนวะเดี๋ยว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 ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูลอง
ไม่หอเลยพี่
แหกปากเพื่อเพิ่มความเก่งเว้ย เอากูเงียบแล้วกูเงียบแล้วไง
เฮ้ยมันอยู่ไหนวะเฮ้ยอย่าเงียบดิ
กูเงียบแล้วไงโดนกูแล้วไอ้เหี้ย อ้าวหากูไม่เจอแล้ว
กูเจอเว้ย
เอาอย่างนี้ไงวะ เฮ้ย
เอ้า เอ้า เฮ้ย เฮ้ยมันให้บอลพิเศษวะเนี่ยคนเล่นโทรศัพท์ไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยโดนกูเอาจริง
ไอพี่ชายเอ้ยพี่ชาย อยู่ไหนวะ
ลงน้ำมันเจ็บปะวะ
ไม่เจ็บ มันเด้งเด้งอ่ะ โอ้ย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 จะตายโว้ย
โอ๊ย
โอ้ยจะตายโว้ยโอ้ยจะตายโว้ย เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
โอ๊ยเหี้ยยิงมั่วเลยกู
ๆอยู่ไหนวะ เฮ้ยโอ้ยเหี้ย โอ้ยเช็ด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 
ไอ้เหี้ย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 
อะไรอะไรอะไร
ไอ้เหี้ย ไม่บอกไม่บอกไม่บอก
โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ยเจ็บ
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยกูกูไม่โคตร
วันฮิตแล้วพี่ปิ๊ก
อ้าวเอาเหี้ยเหี้ยนี่ก่อนนี่ก่อน
เอา
โดนโดน
โอ้ยไม่ได้การแล้วเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยเอาจริงเลย
เฮ้ยศูนย์สามเลยเหรอไม่ศูนย์สามเลยเหรอไม่น่าใช่นะ
ต้องโจมตีต้องโจมตี
ไม่เข้าหลังนี่หมายความว่าไงวะ
ภาษา
เอาแป๊บนึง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 เดี๋ยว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 
เฮ้ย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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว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 
เฮ้ยเดี๋ยวว่ะ
เฮ้ยสี่ศูนย์สี่ศูนย์สี่ศูนย์
กูกูเงียบแล้วกูเงียบแล้วเงียบแล้ว
เฮ้ย เงียบแล้ววะเงียบแล้ววะ
มันย่อไงวะกดย่อเป็น
มันไปไหนวะ
เฮ้ย
เอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ
เอ้ยจะตายจะตายเลย จะตายเลยเฮ้ย
เอ้ยอะไรเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย comeback วะ comeback ปะวะ
เฮ้ยสี่หนึ่งด้วยสี่หนึ่งด้วย จะมาไงก่อนจะมาไงก่อน
แล้วไงวะ เสียงมันอยู่ใกล้มาก ใจเย็นพี่
ร้อนใจมาหน่อย เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยเอ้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 ยห้าหนึ่งเว้ยเอ้ย
มา
โอ้ยโอ้ย
น้องน้องถามว่าชุดคุยหมดยัง น้องก็เปิดตอนแรกปีใหม่แล้วไอ้บอกว่าคนที่ใส่ชุดโกโกวา
โอ้ยตาย
โอ้ยโอ้ยห้าหนึ่งโอ้ยโอ้ยเอาจริงแล้ว โอ้ย
เอ้ยไม่ได้การนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว